จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อผู้นำประเทศต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความสามัคคีของคนในชาติ กับหลักการสำคัญอย่างหลักนิติธรรม วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ทางการเมืองและกฎหมายที่ซับซ้อนในอิสราเอล ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เพื่อความสามัคคีของคนในชาติ นี่แหละครับ คือเหตุผลหลักที่นายกรัฐมนตรี เบนจามินเนธานยาฮูให้ไว้สำหรับการยื่นขออภัยโทษ เพื่อให้การพิจารณาคดีทุจริต ที่เขากำลังเผชิญอยู่ มันสิ้นสุดลง ซึ่งคำพูดสั้นๆ แค่นี้เองครับ ที่จุดประกายให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ไปทั่วทั้งประเทศ แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความสามัคคีที่ว่าเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายหรือเปล่า และถ้ามีมันคืออะไรคำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมด ที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายกันในวันนี้ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่า ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งก็คือการกระทำที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของอิสราเอลเลยครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นตรงนี้เลยครับ คือการที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ตัดสินใจยื่นคำร้องขออภัยโทษจากประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเลยนะ เพื่อให้การพิจารณาคดีคอร์รัปชันของตัวเขาเองเนี่ยยุติลง ซึ่งการกระทำนี้เองครับที่จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนไปทั่วทั้งสังคมอิสราเอล ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ไม่มีแบบอย่างมาก่อนเลยจริง ๆ ในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศอิสราเอล ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนทำแบบนี้มาก่อนเลยครับ นี่จึงเป็นเหตุการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ทีนี้เราลองมาฟังเหตุผลจากฝั่งของนายกรัฐมนตรีกันบ้างดีกว่า ว่าเขาใช้อะไรมาสนับสนุนคำร้องที่ค่อนข้างจะสั่นสะเทือนวงการขนาดนี้ เรามาพิจารณาข้อโต้แย้งจากฝั่งรัฐบาลค่ะ เหตุผลหลักๆ ที่ทางฝั่งเนทันยาฮูหยิบยกขึ้นมาก็คือ เขาบอกว่าการพิจารณาคดีที่ยืดเยื้อมานานเนี่ยมันได้สร้างความแตกแยกอย่างรุนแรงในสังคมไปแล้วนะ แล้วมันก็ยังดึงสมาธิของเขาไปจากการบริหารประเทศในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆด้วย ดังนั้นเขาเลยมองว่าการยุติคดีนี้แหละ คือหนทางเดียวเลย ที่จะทำให้ชาติกลับมาปรองดองกันได้อีกครั้ง แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ นี่คือภาระที่จับต้องได้จริง ๆ คือตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องไปขึ้นศาลถึง สาม ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะครับ ซึ่งฝ่ายที่สนับสนุนเขาก็อ้างว่า นี่แหละคือสิ่งที่รบกวนการทำหน้าที่ผู้นำประเทศอย่างมหาศาลเลย แต่แน่นอนครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ในอีกมุมหนึ่งก็มีข้อโต้แย้งที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย ซึ่งมันมีรากฐานมาจากหลักการที่สำคัญมากๆ ของระบอบประชาธิปไตย ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย มีคำหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน นั่นก็คือคำว่า หลักนิติธรรมครับ พูดง่าย ๆก็คือ หลักการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ประชาชนทั่วไป หรือแม้แต่สถาบันต่างๆ ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน และกฎหมายนั้นก็ต้องถูกบังคับใช้อย่างเป็นธรรมกับทุกคน และนี่ก็คือประเด็นที่เป็นหัวใจสำคัญของฝ่ายที่คัดค้านเลยครับ พวกเขามองว่าการอภัยโทษครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายมากๆ ที่จะทำให้ผู้นำสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ ซึ่งมันจะทำลายหลักการพื้นฐานที่ว่าทุกคนเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายลงไปอย่างสิ้นเชิง สไลด์นี้ทำให้เราเห็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ฝ่ายค้านแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเขาชี้ให้เห็นกันนะครับ คือในขณะที่เนทันยาฮูประกาศต่อสาธารณชนอยู่ตลอดว่า ตัวเองบริสุทธิ์นะ เป็นเหยื่อของการกลั่นแกล้งทางการเมือง แต่ในทางกลับกัน เขากลับยื่นคำร้องขออภัยโทษ ซึ่งมันคือการขอยกเว้นตัวเองออกจากกระบวนการทางกฎหมาย เรื่องนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายท่านหนึ่งให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะอ้างว่าตัวเองบริสุทธิ์ และในขณะเดียวกันก็ไปยื่นขออภัยโทษ เพื่อหยุดการพิจารณาคดีได้ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำถึงความขัดแย้งในตัวเองของการกระทำนี้เข้าไปอีก และพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ คนที่ต้องรับบทหนักที่สุด กลายเป็นคนที่ต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นประธานาธิบดีของประเทศนั่นเองครับ เรียกว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบสุดๆ ไปเลย ใช่แล้วครับ คนที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ก็คือ ประธานาธิบดีไอแซคเฮอร์ซ็อก ซึ่งตอนนี้เขาต้องชั่งน้ำหนักระหว่างสองเรื่องใหญ่ที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง คือ ความสามัคคีของชาติกับหลักนิติธรรม ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็มีผลกระทบที่ใหญ่หลวงตามมาแน่นอน แล้วการตัดสินใจครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยแรงกดดันจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแตกแยกทางการเมืองที่รุนแรงอยู่แล้วในประเทศ หรือความกังวลว่ามันจะกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายที่อันตรายในอนาคต ไปจนถึงแรงกดดันจากต่างประเทศด้วยซ้ำ ตารางนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ถ้าประธานาธิบดีอนุมัติคำร้อง มันอาจจะช่วยให้การเมืองนิ่งขึ้นในระยะสั้นๆ ก็จริง แต่ก็เสี่ยงที่จะทำลายความเชื่อมั่น ที่คนมีต่อกระบวนการยุติธรรมไปเลย แต่ถ้าเขาปฏิเสธ ก็จะรักษาหลักนิติธรรมเอาไว้ได้ แต่แน่นอนว่าความขัดแย้งในสังคมก็จะยังคงคุกรุ่นต่อไป เอาล่ะครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องของแนวคิดที่เป็นรากฐานของข้อโต้แย้งทั้งหมดในครั้งนี้เลยครับ คือฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยเขามองว่าความสามัคคีที่แท้จริง มันสร้างขึ้นมาจากการซุกปัญหาไว้ใต้พรม หรือการหลีกเลี่ยงกระบวนการทางกฎหมายได้ไม่ได้หรอกครับ เพราะนั่นมันเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ใช่การแก้ที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ และนี่คือหลักการสำคัญที่ฝ่ายค้านยึดถือครับ ว่าในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยจะไม่มีทางเกิดความปรองดองที่ยั่งยืนได้เลย ถ้ามันไม่ได้อยู่บนรากฐานของความยุติธรรมที่พิสูจน์และตรวจสอบได้ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าสำหรับพวกเขาแล้วความยุติธรรมคือสิ่งที่ต่อรองไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่ยังไม่มีคำตอบ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อความสามัคคีของชาติ กับระบบยุติธรรม มันดูเหมือนจะเดินไปคนละทางกันแบบนี้ ประเทศชาติควรจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน นี่คือคำถามที่ชาวอิสราเอล และอาจจะรวมถึงพวกเราทุกคนด้วย ต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ